สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ Forex ทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างการเทรดทองคำในช่วงนี้รู้สึกว่ากราฟจะไม่ค่อยขยับไปไหนเลยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พบกับเจมอีกครั้งนะครับ เจมมี่เทรดเดอร์ Forex นะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ทองคำเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่พูดมากแล้วก็เข้ามาดูกราฟกันเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยแล้วก็เปิดกราฟทองคำขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปดูในกราฟ week ก็ยังอยู่ในช่วงของแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็นี่ก็เป็นกราฟ day นะครับ ก็ตี trend line เนี่ยครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันหลุดไปแล้วใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมันยังไม่หลุดครับ เพราะว่าเนี่ยก้นของแท่งเทียนนะครับ มันเท่ากันหมด ทีนี้เรารู้ว่ามันออกมาแบบนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะของ sideway นะครับ เจมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าควรจะอ้างอิงจากตรงนี้หรือว่าตรงนี้ แต่ที่เจมคิดว่าชัดเจนก็คือจะเป็นแนวต้านที่ที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันอยู่ในกรอบนี้นะครับ เนี่ยครับ เพราะว่ามีแท่งเทียนตรงนี้ครับ มันมันขึ้นมา มันขึ้นมาสัมผัสตรงนี้ สัมผัสแนวต้านตรงนี้แล้วมันไม่ผ่านแล้วมันก็ย่อลงไป ก็เพื่อนๆก็ดูนะครับ มันก็ยังไต่อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นยังไม่ลงชัดเจน ถ้ามันแบบว่าแกปจะลงมันก็ต้องทะลุแนวรับตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ทีนี้อาทิตย์หน้านะครับ มันจะมีการประกาศตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยนะครับ เวลาตีหนึ่งประมาณวันอังคารหรือว่าวันพุธนะครับ ก็ประมาณตีหนึ่งลองเช็คดูในตารางข่าวเว็บ Forex Factory นะครับ ก็ดูถ้ามันทะลุแล้วปิดแท่งเทียนข้างบนเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ามันทะลุลงแล้วปิดแท่งเทียนข้างล่าง ข้างล่างเทนหรือว่าใต้แนวรับที่เจมขีดเส้นสีเหลืองไว้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นขาลง ส่วนอาทิตย์นี้ก็กูรูหลายคนเจมก็ไปดูตามเฟซเขาก็บอกว่าอาจจะอยู่ในแนวรับแนวต้านช่วงของ sideway นี้ก่อนนะครับ แล้วก็รอระเบิดอีกทีหรือว่าเด้งนอกกรอบ sideway น่ะกรอบสีเหลืองก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้า ไม่วันพุธก็ประมาณวันพุธนะครับ วันอังคารวันพุธนั่นแหละครับ ก็จะเห็นทิศทางแนวโน้มที่ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวถ้าในมุมมอง macro หรือว่าข่าวนะครับ รอบโลก ทองนี่จะเน้น ยู เอส ดี เป็นหลักใช่ไหมครับ ก็ใกล้จะเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่แล้วครับ อีกแค่ อีกแค่สองเดือนก็คือสิ้นเดือนกันยานี้ แล้วก็อีกสองเดือนนะครับ ก็จะอีก็จะ มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ ประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันโดนัลด์ทรัมป์ก็พยายามที่จะ ทำดีต่อประเทศไว้ก็เพื่อคะแนนเสียงในการเลือกตั้งของแกนะครับ แล้วก็ส่วนมากเฟดช่วงนี้ก็พยายามที่จะใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้สหรัฐฟื้นฟูขึ้นแล้วก็ส่วนโควิด โควิดก็ รัสเซียก็มียารักษาไวรัสที่แบบว่าได้ได้ผลดีแล้วนะครับ แล้วจีนก็เพิ่งจะกำลังจะทดลองกับอาสาสมัครนะครับ แล้วก็เหลืออเมริกาถ้าอเมริกา มีผลการทดสอบไวรัสรักษาโควิด ยา รักษาโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ได้ผลชัดเจน แล้วก็ประกาศออกมา ให้ก่อนช่วงสิ้นปีก็เดี๋ยวทองก็จะได้ลงยาวๆนะครับ ลงเร็วกว่าขึ้นนะครับ ขึ้นนี่ขึ้นไปขั้นบันไดลงนี่เหมือนลงลิฟต์นะครับ ก็ <laughs> มีอาจารย์กูรูหลายๆท่านเขาพูดไว้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ลงลงเร็วเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วทองก็มีโอกาสที่จะลงนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ เราจะเห็นว่านี่เป็น new high สูงสุดใช่ไหมครับ แล้วก็ new high ก่อนหน้าแล้วก็ new high ล่าสุดนะครับ คือมันต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ แล้วเจมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเป็น new high อีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้องมาลองดูอีกทีนะครับ แต่ว่าเอาที่ชัดเจนก็คือว่าเดี๋ยวรอเฟดประกาศตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยใน ในวันพุธในคืนวันพุธตีหนึ่งนะครับ ก็มาดูวันพุธตอนเช้าได้นะครับ ก็จะเห็นทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็น่าลงทุนนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆจะลงทุนก็ลงทุนในกรอบก็คือแนวรับ buy แนวรับ buy แล้วก็แนวต้านเนี่ย sell แต่ถ้ามันเพื่อนๆจะถือ run trend ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ stop loss ตรงนี้มันก็จะกินระยะหน่อยตรง หกพัน จุด แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะ run trend ตรงแนวรับนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผิดทางอย่างน้อยเราก็มี stop loss ก็คือเจมไม่อยากให้เพื่อนๆเทรดหนักนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวก็รอที่ทางชัดเจนเราก็สามารถที่จะเทรด run trend ได้ ซึ่งมัน ทำให้โอกาส win มีสูงกว่าใช่ไหมครับ sideway นี่ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่อยากให้เสี่ยงมาก โอเค คลิปราคาทองคำก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็จะวิ่งในกรอบ แนวรับแนวต้านเส้นสีเหลืองที่เจมได้ขีดเอาไว้นะครับ ก็ เทรดอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็เห็นไหม ถ้าแบบแบบเราเห็นแล้ว เราก็เข้าแนวรับตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาขายตรงใกล้ๆแนวต้านตรงนี้เนี่ย สี่พัน จุดก็ได้แล้วครับ มันขึ้นไปประมาณ สี่พันสองร้อย จุดนะครับ สี่พันสามร้อย จุด แล้วก็ กีดกำไรแค่ สี่พัน จุด ก็คือเราจะรู้ว่าช่วงแนวต้านเนี่ย คนจะรอ sell กันเยอะ เนี่ยครับ ยังไม่ถึงแนวต้านคนก็ sell ลงมาเลย ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะชิงขายก่อนนะครับ หรือว่าถ้าจะเข้าออเดอร์ก็เข้าตรงนี้แล้วก็ new high ตรงเนี้ย หกพัน จุดสำหรับขา sell นะครับ หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้ สามพันหกร้อย จุดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างน้อยเราก็กินกำไร สี่พันสองร้อย จุดนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือเจมก็ให้แนวทางเพื่อนๆในการเทรดนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะถามคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาเจมส่วนตัวก็ได้ครับ เดี๋ยวเจมจะทิ้งเว็บไซต์ Facebook ส่วนตัวให้ติดต่อ หรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่เจมให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการลงทุนใน Forex นะครับ ให้เพื่อนๆได้ส่วนตัวกับเจมมาพูดคุยปรึกษาในด้านการลงทุน Forex ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่สะดวกจะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของเจมก็ได้นะครับ แต่ว่าเจมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆลงแบบว่าเป็นโฆษณาโบรกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ เจมก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆแบบลงเกี่ยวกับโฆษณานะครับ เพราะว่าเจมก็ไม่ได้สนับสนุน แล้วเจมก็ไม่ได้เป็นอาจารย์แบบสอนเก็บเงิน เจมก็ให้แนวคิดตามความรู้ที่เจมมีตามความรู้ที่เจมเทรดนะครับ เจมก็เทรดมาเจ็ดปีแล้วครับ ก็ล้างพอร์ตอยู่ สี่ห้า ปี แล้วก็ช่วงปีหลังก็กำลังทยอยได้กำไรมา แต่ก็ไม่ได้ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเค นอกเรื่องนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามเว็บที่เจมให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการลงทุนด้วยนะครับ ในเว็บไซต์นี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับข่าวที่เกี่ยวกับสกุลเงิน ยู เอส ดี แล้วก็มีผลต่อทองคำนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์กราฟนะครับ ให้เพื่อนๆได้ติดตามเป็นแนวทาง แล้วก็จะมีบทความดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ โพสต์ลงในเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการลงทุนของเจมตลอดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้เจมมาตลอดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอของเจมดีและมีประโยชน์ยังไง เจมก็ขอฝากเพื่อนๆแชร์ให้เพื่อนๆอีกทีด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เจมก็ขอขอบคุณครับ